สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม สวัสดีตอนเที่ยงๆนะครับผม ตอนนี้พี่เตี้ยก็มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
พี่เตี้ยก็กำลังจะส่งของอีกแล้วนะครับผม โอ้โหจักใบนี่เลย โอ้สี่ใบอันนี้เป็นสั่งยังใบนี่
เพิ่นสั่งสี่แหละว่าสิเฮ็ดอันเดียวเฮ็ดเบิ่งก่อนคันมันทันก็เฮ็ดบ่เฮ็ดทัน
อ๋อ โอ้โอ้สวยงามนะ สี่ใบ อันนี้เอาไว้ใส่แก้วน้ำ
กลม
ใส่แก้วน้ำ อันนี้ก็ใส่แก้วน้ำเนาะเฮ็ดเป็นแบบสี่เหลี่ยมกับวงกลม อันนี้ตะกร้าหมาก
จ้าเพิ่นสิใส่ของไปวัด
อ๋อได้เลยเลยโอ้งามเลย อืม
เงินเพิ่นส่งมาให้สองมื้อแล้ว
มาอันละส่งของอยู่
ของของยังบ่ได้ส่ง
ไปเลาะหาซื้อกล่องโอ้กล่องบักใหญ่เลย
10 บาทเด้อนี่นะ
มา เออก็ ถือว่ากล่องไปรษณีย์อยู่ดอก
เออก็ถือว่าอันนั้นอยู่40 อยู่ดอก
เออได้อยู่พอดีเลยนี่เอ้ย
ซื้อมื้อนั้นแฮ่ง40อยู่
เออหากล่องใบเท่านี้พอดีเลย เอาเนี่ยถึงว่าก้อนนี่ อืม โอ้ดีเออ กล่องพอดีเลยครับผม นี่เลยนะฮะตอนนี้กำลังแพ็คของอีกแล้วนะครับ เราก็จะทำกับข้าวกินด้วยนะครับวันนี้ ว่าอีก พัดผักคะน้า ผักคะน้าอย่างหั่นยังบ่แล้วอยู่พี่น้อง เพิ่นจะเฮ็ดอิหยังก่อน <laughs>
แล้วก็เฮ็ดก็ได้จ้ะนะ
อ้าวเฮ็ดหยังก่อนบัดทีนี้
เฮ็ดพักหน้ากัน
เฮ็ดผักคะน้าก่อน
เออหิวข้าวว่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเอา
เอ้า น้อยเฮ็ดอันนี้น้อยเฮ็ดอันนั้นเอ้า
ข้าวกันข้าวกัน
พี่น้อง
หิวข้าวจนสั่นเลยนี่
เบียร์กระถาพัดให้เพิ่นกินเด้มื้อนี้เบียร์ผัดผักคะน้าให้เฒ่าเตี้ยกิน ถาเพิ่นปาดผักให้ก่อน เพราะว่าเบียร์ปาดผักบ่ค่อยเป็นนะพี่น้อง เอาใบนำเลย ใบหลายเน้นใบเน้นใบ เป็นบรรยากาศเที่ยงๆนะครับแล้วก็จะตอนนี้เบียร์กำลังหุงข้าวให้ก๋วยเตี๋ยวแล้ว
โอ้ ใครอยากได้โทรมาเด้อค่ะเด้อ
หุงข้าวให้ก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้วก็ มาข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็จะเอาของขึ้นรถแล้วนะครับ
แม่พ่อนใส่ส่งให้บ่รู้สึกมา
ให้พ่อมาเอา
อ๋ออันของแม่น่ะเด้ค่ะ เพิ่นสิเอาไปเบิด
แล้วค่อยส่งให้เพิ่น โอ้โหนี่นะครับ ผู้ใดอยากสั่งเนี่ยติดต่อที่เบอร์โทรเอื้อยเนาะจำเบอร์ได้ยัง
ยัง
แน่
เดี๋ยวบอกไปเถอะ
093ท่านใดที่อยากจะได้ ตะกร้านะครับสามารถโทรหาพี่เตี้ยได้เลยนะครับผม
093 481
481
0218
0218นะครับ
อ่าโทรมาเลย เซฟเบอร์ไว้เดี๋ยวไลน์มันเด้ง
บันทึกเบอร์ก็ไลน์มีขึ้นมาทันทีเลยเนาะ
ครับ
นะครับผมก็สามารถโทรสั่งได้นะครับ โอ้ได้เสียงามด้วย
อืม
ใส่เสียตองง่อยมาเด้
เสือตะห้อยไปก็เจ้าแล้ว
กินข้าวยังมื้อเช้านี่
ยังเล็กสั่นยังไง
โอ้ท่านหิวข้าว โอ้โหมาหากินข้าวก่อน
นอนตื่นเช้าพุ่น
ตื่นเช้าแล้วก็นอนต่อ ใครอยู่กะตะกร้าแล้วแหละ เมื่อคืนนอนได้บ่เมื่อคืนนี่
เลิกอยู่แล้วเมื่อคืนนี้
เฮ็ดหยังคืนนี่ สานตะกร้า ฮอดแล้วจักโมงล่ะ
สานตะกร้าของพี่ที่เราอัน นั่นดิที่ว่าเอาของแบบของพี่โสมดิ
อ่า
ให้เพิ่น
แล้วจักโมงเมื่อคืนนี่ มันตี 3 ตี 4แม่นบ่
บ่ฮอดตี 1
โอ้ก็บ่ได้ปานใดนะ โอเคครับนักเรียนขออนุญาตทำกับข้าวกันนะทุกคนเด้อนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านใดที่อยากจะได้ก็สามารถทักหาพี่เตี้ยโทรหาพี่เตี้ยได้เลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ